ช่วย
ซอยบางนะฮะซอยฟันปลานิดหน่อย ยกรับตัดยกรับตัดความยาวข้างบนนี่เท่าไหร่ล่ะ สองนิ้วสามนิ้วครึ่งก็ขนาดนี้เลยครับเก้าสิบองศาเนี่ยแล้วก็วัดเป็นรูปสามเหลี่ยมไปอย่างนี้ให้มันสลัดสลัดสลัดลงมา
ครับ
ถ้ามันเกินนั้นเราก็ตัดออก
อืม
ถ้ามันไม่เกินก็เอาไว้ซอยฟันปลาอย่างเดียวประมาณเอา
ประมาณนะเนาะ ประมาณนะ แค่คำว่าประมาณเนาะ
แล้วก็ถามว่าทำไมบางคนถามว่าข้างบนจะตัดยังไงก็จับยกขึ้นดูแล้วก็วัดดูสามนิ้ว ครึ่งของหวี
ใช้มือสามนิ้วหรือเปล่า
มือสามนิ้วนี่มันขยุม
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่มือสามนิ้วนะครับ
สามสามนิ้วก็คือสามนิ้วครึ่งของหวีเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ครับ ตัดอะไรนิ่มขนาดนั้นนายแบบจะนอนหลับแล้วครับนี่
ไม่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 หลับในแบบคนนี้ใจดีใจดี
ไม่หลับใช่ไหม ครับ มือนิ่มมาก ซอยอย่างนี้ใกล้เสร็จยังซอย
หลังหลังจากเราซอยเสร็จเราเราซอยเสร็จแล้วก็หวีครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตาทำให้นะครับหวีหวีผมส่วนที่มันเกินออกนี่เห็นไหมฮะ
อืม หวีหวีออกหวีทิ้งหวีทิ้ง
หวีออกหวีออกหวีออกนี่คือรองทรงต่ำที่สมบูรณ์แล้วทีนี้เราก็มาดูเอาตัวกึบมา
อ่า ก็กึบมาใช่ไหม
นี่กึบอย่างนี้ เห็นไหมฮะ
อ่ะ กึบเลย
กึบตรงนี้ก็โค้งๆให้มันมาเหนือคิ้วนิดนึงทางนี้ก็แก๊ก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  นี่โค้งเข้ากับเข้าโค้ง
นิดเดียวเนาะนิดหน่อยนิดหน่อย อันนี้
โค้งเข้ากับรอยหูแล้วก็กึบอย่างนี้นี่ ตีเส้น ตีเส้นนี่คือวิธีทำ ด้านหลังเอาตัว U ตัว L แล้วแต่จะเอา
เดี๋ยวค่อยลงมีโกนทีหลังเนาะ
ครับแล้วลงมีดโกนตามคอยดูนะฮะ อึ๊บ แล้วก็เอามือแตะไว้อย่างนี้ เพื่อที่จะหาแนวแนวของข้างหลังเนี่ยให้สวย โดยใช้ตัว L ตัว U รูปไข่กันแล้วแต่คนจะทำ นี่ถ้าเป็นรูปไข่ก็เป็นอย่างนี้ที่มันดูข้าง เออเดี๋ยวทำให้
Langsung tangan luka.
นะเออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อน
Langsung tangan luka.
ครับผมรู้เข้าใจ จังเข้าใจครับแต่เอานี่ออกแบบก่อน ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เขาบอกว่ารองทรงต่ำมันไม่สวยอ่า
ไม่ไม่สรุปอันนี้เลย
สรุปอันนี้ก่อนนะครับอืม
สรุปนี้เลยนะ อ่าสรุปนี้เลย
สรุปเลยรองทรงต่ำ
อันนี้ลองทรงต่ำนะครับนี่ประมาณนี้วัยรุ่นเขาเนาะอาจารย์อ้อน
ครับผม ครับนี่เสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วเนาะ
มา
อ่ะ มาสรุปเลย
อ่า นี่สมมติว่าสรุปก็คือมีดโกนนี่แหละครับ
ครับ
มีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มราคาร้อยสามสิบ
เอากลับหัวแล้ว หมุนใหม่
ครับ
หมุนใหม่เอาโอเค
ดูได้ครับ ครับครับนี่ครับถูกต้อง
กล่องสีส้มนะครับผม โอเคครับ
ทีนี้ก็กันนะครับดู
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ดูภาพนะครับ
โอเค นี่ครับลองลองทรงต่ำ
สรุปสรุปภาพเสร็จแล้ว
โอเค ขอบคุณมากครับอาจารย์